ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับเบิ่งรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ผม นี่ครับ ผมสิพาไปเบิ่งมื้อนี้ครับ พอเพิ่นเล่าพ้อนกไปนะครับ เป็นนกเค้าครับ เนี่ยครับผมสิพาไปเบิ่งบินหนีไปหรือ บ่ฮู้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เพิ่นเอิ้นนกเค้าหูนะครับ แต่ว่า ภาษาอื่นน่ะบ่ฮู้ว่าเป็นนกอีหยังนกเค้าอีหยังครับ แต่ว่าอันนี้เป็นนกเค้าหูนะครับ มัวไปนี่นะครับอยู่ต้นเนี่ยครับ ต้นผักหวานครับ ท่านได้ไปท่านได้ไปนี่ครับ เห็นป่ะครับ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง เหลียวเบิ่งคนนะครับ เบิ่งตามันทีละ อยู่ไสล่ะ อ๋อ คือเดี๋ยวเห็นตัวอยู่ว่าหั่นน่ะ โอ้พูนอยู่ไกลๆพูนนะครับ เห็นป่ะครับ มันสิย้อนแสงอย่างน้อยเนาะมันกล้องบ่ได้ซูมขนาดนั้น ครับอยู่ไกลๆพูนครับ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนทางไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนทางไหมให้เบิ่ง เดี๋ยวน้ำค้นตั้งหากได้เลย นะครับ โอ้ยย้อนแสงอีกแล้ว ทางมาย้อนแสงกันนี่ใกล้ๆนี่ เดี๋ยวน้ำค้นนะครับเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งผมจะซูมไปใกล้นี่นะครับ ซูมเข้าไปใกล้นั่นนะครับ เห็นป่ะครับ นี่ครับ เห็นป่ะครับ ซูมแบบสุดๆเลยนั่นนะ <laughs> นะครับเห็นนะครับเห็นป่ะครับนี่ นกเขาบ้านอยู่บ้านเอิ้นนกเขายังครับ นี่ครับ มันมีหูนะครับ เห็นป่ะครับหูมันสองข้างขึ้นมาครับผมเหลียวน้ำคนผมไปทางนี้มันก็สิเหลียวน้ำเด้ เอา <laughs> ตามันจ้องเลย <laughs> นะครับ อันนี้กล้องซูม6 เท่านะครับ เฮ้ย คือเป็นตาย้านแต่ว่ามันกระรอก <laughs> คือจังกระรอกนะครับ แต่ว่ามันกระรอก นกเขานะครับ นกเขาหูครับ <laughs> แค่นี้แหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยว น่ากลัวเหลือ เอออายนะมันยังเหลียวน้ำเจ้าเห็นป่ะครับ ซูมถอยออกมาอีกค่ะ นะครับ พอเหลียวเห็นอยู่เนาะ อันนี้ซูมแบบสุดๆ เห็นนะครับ เห็นนะครับ แต่จะซูมเข้าไปใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวเพื่อเบิ่งชัดๆอีกรอบแล้วมันนึง นี่นะครับ นี่นะครับ ซูมเข้าไปใหม่อีกรอบฟึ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 บ อันนี้4 เท่า5 เท่า6 เท่าครับ นี่ ว่ามันกระรอก เฮ้ย ตาใหญ่ดีแท้ โอเคครับ เดี๋ยวแค่นี้แหละครับ เป็นตาญาติเนี่ยเอา4 เท่าเบิ้ง นี่ครับ4 เท่า ซูม4 เท่า ซูม2 เท่านี่นะครับ นี่เห็นชัดจากน้อยขึ้นมาเนี่ยครับ โอ้ยปวดคอครับ โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ